แนะนำตัวเองนะคะ เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ 大家好，我叫 Ava，我是6岁，我学在圣方济色维尔คอนแวนต์ Hi, my name is Ava. I'm 6 years old. I come from Saint Francis Xavier Convent. สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิง Wannawasorn Diwesurin ชื่อเล่นน้องเอวา อายุ6ขวบ มาจากเซนต์ฟรังซิสเซเวียร์คอนแวนต์ รู้ไหมคะว่าฉางเอ๋อคืออะไร ฉางเอ๋อเขาอะรักโหอี้ แต่เขาอะลอยไปบนพระจันทร์ จะได้เจอกันแค่ปีละครั้งเดียวค่ะ ในวันขนมจีน ค่ะลบไอ้ขนมจีนไปก่อนนะลบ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 